ครับ เดี๋ยวจะ test ให้ก่อนส่งนะครับพี่ ก็ตัวนี้ก็คือ กล่องลิงก์ Zello ได้ ts3 ได้นะครับ ในกล่องเดียว เป็นระบบ gateway ทั้งคู่นะครับ Zello ก็ gateway ts3 ก็ gateway นะครับ โอเค เดี๋ยวมา test นะครับ หน้าจอจะประมาณนี้นะครับ ครับ ทดสอบ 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 test ทดสอบ test ทดสอบ test ทดสอบ test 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 นะครับ อันนี้เอาเสียงจากวิทยุเข้านะครับ อันนี้กดคีย์นะครับ ทดสอบ ทดสอบ test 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 นะครับ นี่ ts3 นะครับ ต่อไป Zello นะครับ disconnect เข้า Zello นะครับ Zello ก็ โอเค เดี๋ยว test Zello นะครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ทดสอบ
หนึ่งสองสามสี่
เสีย Zello นะครับ เสียงเข้าได้ครับ กดคีย์ออกอากาศครับ test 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 ครับ กดคีย์เปล่าได้นะครับ ครับ จะเร่งเสียงเยอะนะครับ ถ้าเร่งเสียงเยอะ อ่า มันจะเสียงแตกนะครับ ให้เร่งเสียงไว้ประมาณนี้นะครับ test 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 ทดสอบ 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 โอเคนะครับ ก็กล่องนี้ได้ทั้ง Zello และ ts3 นะครับ โอเคครับ จบการ test ครับ